บ้านไม้สองชั้นหลังหนึ่งตั้งอยู่กลางทุ่งนาร้างในบ้านหนองคูน้อย ไม่มีบ้านหลังอื่นใกล้เคียงเลยสักหลังมันเงียบจนน่าขนลุกในเวลากลางคืน และดูวังเวงในเวลากลางวันบ้านหลังนี้สร้างจากไม้สักทั้งหลังสีซีดเก่า และผุพังตามกาลเวลาหลังคากระเบื้องดินเผาบางแผ่นหลุดหายมีเถาวัลย์เลื้อยปกคลุมทั่วแนวหน้าต่าง ชาวบ้านแถวนั้นต่างเลี่ยงที่จะเดินผ่านและเด็กๆก็เรียกขานมันว่า บ้านผีเรือน เพราะเชื่อกันว่าในนั้นมีผีเรือน เฝ้าบ้านอยู่ไม่ใช่ผีร้ายแต่ก็ไม่ใช่ผีที่ควรถูกลบหลู่ เล่ากันว่าเมื่อ100 ปีก่อนบ้านหลังนี้เคยเป็นของแม่คำจันทร์หญิงชราชาวเหนือผู้เข้มงวดและเคร่งในศีลชีวิตเธอผูกพันกับบ้านหลังนี้อย่างลึกซึ้งจนเมื่อเธอเสียชีวิต ไม่มีใครกล้าย้ายเข้าไปอยู่แม้จะมีคนมาซื้อไปบูรณะหลายครั้งแต่ก็เกิดเรื่องแปลกจนทนอยู่ไม่ได้ข้าวของหายเองประตูเปิดปิดกลางดึกเสียงผู้หญิงแก่พึมพำบทสวดทั้งคืน หรือบางครั้งได้ยินเสียงกวาดบ้านตอนตี 3กระทั่งวันหนึ่งครอบครัวจากในเมือง ซึ่งไม่รู้เรื่องเล่าในอดีตได้ซื้อบ้านนี้ในราคาถูกมากพ่อแม่และอีกลูกสองคนย้ายเข้ามาอยู่โดยหวังจะหนีความวุ่นวายในเมืองกรุง แม่สีผู้เป็นแม่บ้านรู้สึกผิดแปลกทันทีในคืนแรกของการย้ายเข้าบ้านพื้นไม้บ้านเอียดอาเสียงเบาๆตลอดคืน ทั้งที่ไม่มีใครเดินและตอนเช้าพื้นหน้าหิ้งพระกลับสะอาดเอี่ยมเหมือนมีคนกวาดให้ เธอคิดว่าอาจจะเป็นสามีแต่เขากลับบอกว่าเขาหลับลึกทั้งคืน บรรยากาศในบ้านเงียบจนน่ากลัวแม้ไม่มีอะไรเคลื่อนไหวแต่กลับรู้สึกเหมือนมีใครบางคนเฝ้ามองจากมุมมืดตลอดเวลา ตั้งแต่ย้ายเข้ามาในบ้านไม้เก่าแม่สีเริ่มรู้สึกว่า อะไรบางอย่างในบ้านหลังนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ ทุกเช้าจะมีข้าวสวยร้อนๆวางอยู่บนพานเงินหน้าหิ้งพระแม้ไม่มีใครในบ้านลุกขึ้นมาทำสามีก็ออกไปทำงานแต่เช้าลูกๆก็ยังหลับอยู่ไม่มีใครรับว่าทำพานข้าวก็ไม่ใช่ของบ้านนี้เป็นพานเงินเก่าลวดลายโบราณไม่เคยเห็นว่ามีอยู่ในของที่ย้ายมาจากเมืองเลยด้วยซ้ำยิ่งวันผ่านไปเธอยิ่งได้ยินเสียงที่ไม่ควรได้ยิน บางคืนเสียงกวาดพื้น ดังอยู่หน้าห้องนอนแผ่วเบาแต่สม่ำเสมอคล้ายไม้กวาดเสี้ยนแข็งลากกับพื้นไม้ กึกกึกแกรกแกรก เธอเคยแง้มประตูดูแต่ไม่มีใครมีเพียงรอยฝุ่นที่เหมือนถูกกวาดเป็นทางยาวหายไปในความมืด คืนหนึ่งแม่สีอดทนไม่ไหว เธอนำกล้องเก่าแบบตั้งเวลาถ่ายวิดีโอของลูกชายมาติดไว้ในห้องพระ เพื่อหาคำตอบ เช้าวันต่อมาเธอเปิดดูฟุตเทจภาพที่ได้ทำเอาเธอแทบทำกล้องหล่นจากมือ ในช่วงตี 3ตรงแป๊ะเงาหนึ่งปรากฏที่มุมกล้องเป็นหญิงชราร่างเล็กผมขาวมัดมวยสวมเสื้อแขนกระบอกสีซีดๆพาดผ้าขาวมาบนบ่าเดินถือไม้กวาดทางมะพร้าวอย่างช้าๆกวาดพื้นอย่างตั้งใจไร้เสียงฝีเท้าหน้าเธอซีดขาวดวงตาลึกโบและมองไม่เห็นตาดำ และเมื่อกวาดเสร็จหญิงชราก็ค่อยๆหายไปในเงามืดของห้องอย่างไม่มีร่องรอย แม่สีขนลุกซู่ไปทั้งร่างรีบเดินไปถามยายคำ หญิงแก่คนเดียวในหมู่บ้านที่เคยอยู่แถบบ้านนี้ตั้งแต่ยังสาว ยายคำเบือนหน้าไม่อยากพูด ตอนแรกเงียบอยู่นานจนแม่สีคะยั้นคะยอยายคำพูดเบาเหมือนเสียงลมพัด ผีเรือนแม่คำจันยังอยู่ไม่ได้ไปไหนบ้าน หลังนี้เป็นของเขาแม่สีกลืนน้ำลายดังอึก เขาไม่ทำร้ายหรอก ถ้าเอาใจเขาถูกแต่ถ้าใครมาลบหลู่หรือย่ำยีของที่เป็นของเขา ไม่มีใครได้ออกจากบ้านนี้อีกเลย คำเตือนนั้นเริ่มฝังลึกในใจของแม่สี หลังจากแม่สีรู้ความจริงเรื่องผีเรือนเธอก็เริ่มตั้งสำรับเล็กๆทุกวันพระพร้อมจุดธูปบนหิ้งพระให้แม่คำจันทร์วิญญาณเจ้าของบ้านดั้งเดิมบรรยากาศในบ้านก็ดูจะสงบขึ้นนิดหน่อยเสียงกวาดบ้านหายไปบ้าง ทศลูกชายวัยรุ่นที่เพิ่งกลับจากเรียนพิเศษดูไม่พอใจที่แม่เชื่อเรื่องไร้สาระแม่ก็จะงมงายไปถึงไหนผีบ้าผีบออะไรไม่มีหรอก คืนนั้นเองทศขึ้นไปบนชั้นสองและเปิดตู้ไม้เก่าในห้องพระตู้ที่แม่สีเคยเตือนไม่ให้แตะเด็ดขาดเพราะมันเป็นของที่ยายคำบอกว่าเป็นของผีเรือน ทศเปิดมันด้วยความโมโหและเจอตุ๊กตาดินเผาเก่าๆรูปหญิงชรานั่งขัดสมาธิมีหน้าตาเยเกผิวแตกร้าวเป็นเส้นๆบนหัวมีเศษผ้าขาวมัดไว้คล้ายมวยผมบนตัวตุ๊กตามีคราบคล้ายเลือดแห้งติดแน่นกลิ่นเหม็นเน่าโชยออกมารุนแรงจนทศแทบอาเจียน เขาหัวเราะและโยนตุ๊กตาลงกับพื้นของบ้าอะไรเนี่ย แล้วเตะมันเข้าใต้เตียง หลังจากนั้นทุกอย่างในบ้านก็เปลี่ยนไป คืนนั้นทั้งบ้านได้ยินเสียงผู้หญิงแก่พึมพำเสียงสั่นๆดังไปทั่วบ้าน เสียงคล้ายบทสวดซ้ำไปซ้ำมา อิติปิโสภควาอิติปิโสภควาข้าจะอยู่ข้าจะเฝ้าข้าจะไม่ไป อิติปิโสภควาอรหังสัมมาสัมพุทโธ เสียงนั้นเหมือนมาจากใต้พื้นบ้านแล้วค่อยๆดังขึ้นเหมือนอยู่ข้างหลังหู แม่สีตื่นขึ้นมาตอนตี 3พบว่าพานข้าวเส้นบนหิ้งพระถูกโยนตกพื้นแตกละเอียดข้าวกระจายเกลื่อนพื้นและตุ๊กตาดินเผากลับไปอยู่ในตู้ที่เดิม ทั้งที่ลูกชายโยนไว้ใต้เตียง เธอวิ่งไปดูทศพบว่าเขานอนนิ่งตัวแข็งดวงตาเบิกโพลงน้ำลายไหลข้างปากพอพาไปโรงพยาบาลหมอบอกว่าเขาเหมือนคนผวาจนหัวใจชะงัก หลังจากฟื้นทศยังพูดไม่ชัดพูดได้แค่บางคำ แม่แก่ไม่ให้ไปแม่แก่อยู่ในบ้านเฝ้าบ้านไม่ให้ใครทำของเสียหาย แม่สีฝันซ้ำทุกคืนฝันเห็นหญิงชราผิวดำคล้ำผมยาวเป็นปมมัดเป็นมวยหลวมๆนั่งขัดสมาธิอยู่หน้าหิ้งพระมือถือไม้กวาดดวงตาเป็นโพรงดำลึกเหมือนไม่มีลูกตาใบหน้าทั้งบึ้งและเศร้าในคราวเดียวในฝันหญิงชราคนนั้นพูดเสียงเย็น ข้าอยู่ที่นี่ข้าเฝ้าบ้านนี้มาแต่แรกของข้าอย่ารื้ออย่าลบหลู่ข้า ทุกครั้งที่แม่สีพยายามถามว่าต้องการอะไร หญิงชราจะตอบเพียงคำเดียว สัญญา ในเช้าวันพระใหญ่แม่สีตัดสินใจไปหายายคำอีกครั้ง ยายคำเตรียมของมาทำพิธีขอขมาธูป16 ดอกข้าวสวย1ถ้วยน้ำเปล่า1แก้วหมากพลูและดอกพุดขาว5ดอกพร้อมบทขอขมาเฉพาะสำหรับผีเรือนผู้ดูแลบ้าน พอตกค่ำทั้งบ้านปิดไฟมืดเฉพาะห้องประที่จุดเทียนสว่างไสวธูปเริ่มควันกรุ่นกลิ่นอบอวลไปทั้งบ้าน ยายคำเริ่มสวดด้วยเสียงแหบพร่าช้าๆกดต่ำเหมือนเสียงสวดที่มาจากก้นบึ้งของเวลา นะโมตัสสะภะคะวะโตขอขมาผีเรือน เจ้าแม่ผู้เฝ้าบ้านหากลูกหลานล่วงเกิน หากทำของท่านเสียหาย หากลบหลู่โดยรู้เท่าไม่ถึงการขอท่านอโหสิกรรม ลมเย็นวูบใหญ่พัดเข้ามา ทั้งที่ไม่มีหน้าต่างเปิดเทียนกระพริบแรงจนเกือบดับ แล้วเงาหนึ่งก็เริ่มปรากฏตรงมุมห้อง ร่างหญิงชราสูงไม่ถึงอกสวมเสื้อป้านสีซีดขาดรุ่งริ่ง ผิวดำซีดจนเห็นเส้นเลือดผมยาวรุงรังลากพื้นดวงตาว่างเปล่าไร้แวว และมีรอยแผลลึกรอบลำคอเหมือนเคยถูกเชือกรัด เธอไม่เดินแต่เลื่อนมาช้าๆจนถึงหน้าพาน ทุกคนในห้องตัวแข็งรู้สึกเหมือนอากาศในห้องถูกดูดไปหมด หญิงชราจ้องแม่สีนิ่งแล้วเอ่ยเสียงแหบ ของข้าอย่าทำให้เปื้อนเลือดอีก ใครทำข้าจะเฝ้าจนกว่าจะสำนึก จากนั้นเธอก็หันไปมองทศดวงตาลึกของเธอไหลน้ำตาดำช้าๆ อย่าท้าทายของเก่า มันไม่ใช่ของเล่น แล้วร่างของเธอก็ค่อยๆสลายไปกับควันธูปเงาหายไปในเงามืดของตู้ไม้ หลังพิธีทศค่อยๆฟื้นกลับมาพูดได้ตามปกติแต่เขากลายเป็นคนเงียบขรึมและจะลุกขึ้นกราบหิ้งพระทุกเช้าตรู่ แม่สีตั้งสำรับให้ผีเรือนอย่างสม่ำเสมอ บ้านกลับมาสงบแต่ทุกวัน พระจะได้ยินเสียงไม้กวาดลากพื้นแผ่วเบาเหมือนเธอยังอยู่เฝ้าดูแลบ้านหลังนี้